ทุกคนคะ TikTok เขาปรับอะไรทำไมยอดสั่งซื้อและยอดรอดำเนินการถึงไม่เท่ากัน ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ ปกติอนะคะ เมื่อมีการสั่งซื้อแล้วนะ เขาจะเรียงลงมาแบบนี้นะ แล้วอีกช่องหนึ่งก็คือช่องที่ชื่อว่า pending pending กับ all เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างการสั่งซื้อ แต่ระบบมีปัญหาตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม เราไม่รอช้าค่ะทุกคน เราก็เลย แชทนะคะ ไปถาม TikTok ค่ะ เขาตอบว่ายังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะคำสั่งซื้อทั้งหมดและคำสั่งซื้อเก็บเงินปลายทาง จะแสดงในแถบรอดำเนินการค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะณเวลานี้ตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นไปนะ คำสั่งซื้อทั้งหมดนะคะ รวมถึง ชำระเงินแล้วและยังไม่ได้ชำระเงินจะอยู่ในแถบทั้งหมด ส่วนแถบในการดำเนินการจะยังไม่แสดงนะคะ ดังนั้นแถบทั้งหมดหรือแถบ all นะคะ ก็จะแสดงคำสั่งซื้อทั้งหมดที่ทำการชำระเงินแล้ว และเก็บเงินปลายทาง ก็จะแสดงอยู่แถบ all ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนแถบที่ 2 แถบอยู่ระหว่างดำเนินการหรือ pending หมายความว่า ผู้ซื้อได้ทำการชำระเงินแล้ว และค่าคอมมิชชั่นอยู่ระหว่างรอดำเนินการที่จะโอนให้กับ Creator จ้า แล้ว Creator จะได้รับ ค่าคอมมิชชั่นเมื่อไหร่ คำตอบก็คือว่าเมื่อลูกค้าได้ชำระเงินไปแล้วนะคะ ในวันนี้บวกไปอีก 7 วันค่ะ ถ้าไม่มีการคืนสินค้าหรือร้องเรียนอะไรต่างๆนะคะ คอมมิชชั่นก็จะโอนเข้าสู่ระบบของเราและถอนผ่านบัญชีธนาคารหรือ True Money Wallet ได้เลยจ้ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดใจ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ และแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สาระดีๆกับครูจุ๋มจะมาเป็นช่วงๆนะคะ ส่วนหลินปิงก็ยังไม่มาจ้า บ๊ายบาย